อะ ทำอะไรคืนนี้ มันก็ต้องมีอะไรทำบ้างอะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ไปขายของที่ใส่เสื้อโค้ทไม่ใช่เลยนะ ใส่ชุดนอนแล้ว จะนอนแล้วแต่มีความรู้สึกว่า วันนี้วันอะไรวันจันทร์ โอเค อยากคำถามว่า เพื่อน คิดอะไร อยู่ คิดอะไรอยู่ เหมือน กับติดอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้ ซึ่งปัญหานั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่ว่าในความรู้สึกของเพื่อน ที่ได้เปิดมาดูคลิปนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า มีความกังวล มีความรู้สึก เพราะว่าถ้าเห็นนกพิราบข้างบนเนี่ย แสดงว่าสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายหรอก แต่ตัวเราอะขังตัวเราเอง เพื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มีความรู้สึกว่า เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย ทั้งที่ ตื่นขึ้นมาแล้วลุกมองข้างนอกว่าจริงๆแล้วเพื่อน ยูไม่ได้เป็นไรเลย ยูแค่ คิดไปเอง ทำให้มันหนักใจ แล้วทำไงอ่ะจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ ก็ต้องพึ่งพระอะเนาะ เพราะว่า ต้องสวดมนต์ไหว้พระบ้าง แล้วก็ ใช้ธรรมะข่มสติอารมณ์ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นหลังจากที่เราได้สวดมนต์แล้วมันจะเป็นยังไง ก็ ลองดูนะว่าความดีกับความไม่ดีอ่ะ อันไหนที่มันสมควรที่จะทำหรือไม่ทำมากกว่า ไอ้ไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนกับว่า โอเค เราเนี่ยอาจจะอยู่ในความวิตกกังวลที่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าก็คือก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาอะค่ะ ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเราก็ต้องคิดเอาเอง เพราะว่า ลองนั่ง ไม่ได้บอกว่านั่งสมาธิ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ใช้วิจารณญาณในความตรรกะความเป็นจริงแล้วอะ มันจะทำให้ช่วยได้ ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ คำตอบของปัญหาเนี้ย แล้วเราจะแก้ไขมันได้ไหม ปะเดว คือ อาจจะยังไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ อคติ เพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองดี ตัวเองเป็นแม่ ลูกมาง้อก็งอน เพื่อ จาก จากในภาพนี้นะ ก็คือก็ต้องลดทิฐิลงอะค่ะ แค่นั้นเอง แล้วก็สถานการณ์ที่คิดอยู่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก ก็ชั่งน้ำหนักเอาละกันเนาะว่า ใครที่จะมาพบเจอคลิปนี้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการชม เพราะว่า มันเป็น ความรู้สึกส่วนบุคคล ไม่ใช่ความรู้สึกส่วนบุคคล ก็คือ คำถามก็คือว่าเพื่อนคิดอะไรอยู่ เพื่อนเจอสถานการณ์อะไรอยู่ ก็แค่นั้น อย่าคิดมาก ก่อนนอน ก่อนนอน